เป็นรปภเนอะที่โรงแรมอันนี้คือมีพี่นักข่าวหนึ่งคนเนอะเขาไปนอนโรงแรมนี้เนอะเขาก็เลย มาแชร์ให้เราฟังตั้งแต่วันแรกเนอะว่าตั้งแต่เขาไปเช็คอินแล้วก็จะมีคุณลุงยามคนหนึ่งเขาจะเข้ากะ shift กลางคืนเนอะ เขาก็ ก็คือเป็นรปภอ่ะเป็นคุณรปภที่อยู่โรงแรมที่อุดรนะเนอะก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะก็ไม่ใช่บุคคลที่มีรายได้เยอะหรืออะไรต่างๆนานาเนอะ คือสิ่งแรกที่เขาชวนพอเขารู้เป็นนักข่าวเนาะเขาก็ชวนแลกเปลี่ยนนู่นนั่นนี่นะก็เลยรู้ว่าเขาอะเชียร์พรรคประชาชนนะพรรคส้มเนาะ เขาก็ไปอยู่ที่นั่นหลายวันเว้ย ก็คุณลุงเนี้ยก็พยายามจะถามอัปเดตต่างๆนานาว่าเอ้ยวันนี้พอทุกครั้งที่พี่เขากลับไปก็แบบเฮ้ยวันนี้ไปทำอะไรวันนี้เขามีกิจกรรมที่ไหนบ้างของพรรคประชาชนใครมาบ้างอะไรวันไหนมีกิจกรรมใหญ่การเลือกตั้งที่เกิดขึ้น24บรรยากาศเป็นยังไงคือเขาชวนคุยการเมืองตลอดเนอะคืออันนี้คือคุณลุงรปภเนาะ ซึ่ง เมื่อวานก็คือวันเลือกตั้งเนาะ ผมก็ไปทำงานกันจนเสร็จละรอถ่ายแถลงจนเสร็จละก็ปรากฏว่าผมก็ไปส่งพี่ๆนักข่าวเนี่ยแหละที่โรงแรมเดิมเขาก็เป็นคุณลุงคนนั้นแหละนั่งอยู่ พอตื่นเช้ามาผมก็เลยถามแต่ว่าผมเห็นหน้าแกดูเศร้าๆตั้งแต่แรกเลยเว้ยที่ผมแบบมองเข้าไปเสร็จปุ๊บจอดรถใช่ไหมผมก็มองไปหน้าแกก็ดูเศร้าละอ่ะผมไม่เป็นไรก็พี่ก็เลยเดินไปคุยเนาะส่วนผมก็กลับโรงแรมผมซึ่งมันก็อยู่ไม่ห่างจากตรงนั้นเท่าไหร่เนาะ ซึ่งคุณลุงคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานสิ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ไหม จังหวะที่เขาไม่ได้เข้าชิฟต์ตอนกลางคืนอ่ะ เขาไปบิดมอเตอร์ไซค์ไปตะเวนจับตาเลือกตั้งตามหน่วยเว้ย แล้วเขารู้สึกผิดหวังมากแต่เขารู้สึกว่าหน่วยไหนที่เขาไปดูอ่ะ มันก็ชนะทุกหน่วยอ่ะแกบิดไปดูแบบแต่ละหน่วยแต่หน่วยไปช่วยจับตาเลือกตั้งดูกันนับคะแนนพอเสร็จหน่วยนี้แกก็ไปอีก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  คือมัน แล้วสุดท้ายอ่ะพอผลเลือกตั้งออกมาตอนช่วงค่ำเนาะแกก็ดูผิดหวัง เนาะแล้วพี่อันนี้พี่เขาเล่าให้ฟังเนาะ แกก็ดูผิดหวัง แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณเนี่ย สำหรับผมผมมองคนเหล่านี้คือกระสุนส้มเว้ย ผมมองว่าคุณลุงคนนี้มันคือกระสุนส้มเว้ย ส้มมันมีกระสุนแบบเนี้ยมันเป็นกระสุนที่มันเป็นแบบพรรคมวลชนเป็นกระสุนที่แบบออร์แกนิกอะเมื่อวานไปเจอหลายคนมากตอนผมไปไลฟ์ถ่ายหน่วยเลือกตั้งเนาะก็มีการนับคะแนนใช่ไหมฮะสุดท้ายก็มีคนตามผมมาจากไลฟ์เว้ย แล้วหลายๆที่อ่ะก็มีคนไปถามว่าโบ๊ทอยู่ตรงหน่วยไหนบ้างอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันมีกระบวนการที่คนธรรมดาประชาชนที่แบบนั่งดู Netflix หรือประชาชนที่ทำงานหากินหาเช้ากินค่ำเนี่ย เขา เข้ามาร่วม คือผมสำหรับผมผมมองว่าจริงๆแล้วคำจำกัดความของพรรคมวลชนของผมมันไม่ใช่แค่จ่ายตังค์เว้ย มันไม่ใช่แค่จ่ายเงินเพื่อให้พรรคไปทำงานมันไม่ใช่จ่ายเงินเพื่อให้สสไปทำงานเท่านั้นน่ะมันมีส่วนร่วมของประชาชนจริงๆอ่ะ คุณจะเรียกหัวคะแนนธรรมชาติก็ได้แต่ผมอ่ะอยากเรียกว่ากระสุนส้มมันการที่เป็นหัวคะแนนธรรมชาติมันก็อีกแบบหนึ่งเว้ยผมรู้สึกหัวคะแนนธรรมชาติอ่ะมันคือสำหรับผมมันคือคนที่เคลื่อนไหวในออนไลน์เนาะที่พยายามจะโปรโมทนโยบายอะไรของพรรคส้มเนาะหรือว่าพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไร ไปถกเถียงแลกเปลี่ยนอันนี้ผมมองว่าอันนี้คือ part ของหัวคะแนนธรรมชาติส่วนใหญ่ผมมองว่าหัวคะแนนธรรมชาติมันจะเป็น part ที่ค่อนข้างอิงไปทางออนไลน์มากกว่าแต่สำหรับผมมันคือคนเหล่านี้คือกระสุนส้มเว้ย ผมไปเจออีกหลายคนเขามาเขาก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ หลายคนคือ ผมอยากจะบอกว่าอุดรกระสุนส้มเยอะมาก โคตรเยอะ โคตรเยอะ แต่แค่ว่ามันอาจจะยังไม่พอเนาะ ผมเล่า